สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
รู้แล้วสาเหตุ นิก เดอะสตาร์ สอง หายจากวงการไปนาน ห้า ปี ต้องพักรักษาตัวหลังชอบกินข้าวมันไก่ เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มเสียงดีสำหรับนิก รณวีร์ หรือนิก เดอะสตาร์ สอง เจ้าของเพลงฮิตอย่าง เธอคือหัวใจของฉัน หลังจากที่ห่างหายจากวงการไปนานกว่า ห้า ปี ล่าสุดนิกได้ออกมาเปิดใจเล่าว่า เหตุผลที่หายไปจากวงการบันเทิง เพราะตัวเองเป็นโรคเกาต์ โดยตรวจพบโรคนี้เมื่อตอน ห้า ปีที่แล้ว โดยสาเหตุเกิดจากตัวเองมักกินเครื่องในไก่ และข้าวมันไก่อยู่บ่อยๆ จนทำให้ค่ากรดยูริกในร่างกายพุ่งขึ้นสูง จนทำให้เริ่มมีอาการปวดตามข้อกระดูก เลยตัดสินใจไปพบหมอ จนทำให้ได้รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นโรคเกาต์ ทำให้ไม่สามารถรับงานอะไรในวงการได้เลยตลอด ห้า ปีที่ผ่าน ต้องพักรักษาตัวอยู่นาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ